ร่วมติดตามเชียร์ตัวแทนไทยทั้ง 3 ทีม d t แท Talon มาเลเซีย CF Esport
ก่อนจะเล่นสุดท้ายตรงนี้สาดได้บอลมาสตันหลายตัว
และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport
กดแข็งทั้งคู่ครับแชร์ท็อปพิลโอเวอร์ไฟครับโอ้ยสวยมากๆเลยจังหวะแล้ว
ในการแข่งขัน RoV ระดับนานาชาติ Arena of Valor International Championship 2021 ที่มีเงินรางวัลรวมสูงถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 26 พฤศจิกายนนี้ เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป